โอ้โห กำไรเห็นเห็นแล้วจ้ะ กำไรซ้อมาจริงๆจ้า ค้างมีค้างนะ มีค้างนะ คูณ40ไปจ้ารางวัลก้อนโต โอ้ยเลิศนะ 400 บาท โอเคเลยเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ไปลองไปตามได้ นี่ซอก็เล่นแค่ bet 10เอง เข้าดีชิบหายเลย อุ้ยซอขอโทษซอพูดไปครับ มับเข้าไปครับก้อนนี้ 3,160 บาท สวยจ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้อยู่กับเกม Cash Mania นะจ๊ะ Cash คลั่งไคล้เงินสด เนาะเพื่อนๆโอเคใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะโอเควันนี้ซอพกทุนมา900นะจ๊ะเดี๋ยวมาลองดูเกมนี้ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆก็แค่หมุนเนี่ยแหละสล็อตของจริง มันก็ต้องอย่างนี้แหละไป auto 30หมุนไป bet 10นะ ลองดูนะ กดไปกึก กึกว้าว อีกกึกหนึ่งกึกว่าเอ้ย10 บาทเหรอ โอเค หมุนซ้ำนะจ๊ะ อ่ะ Cash Mania อะไรล่ะ โอเค เพื่อนๆนะใครอยากเล่นอยากตามอยากลองก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะลองไปกดไปตามได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ100 บาท ก็มาจ้ะ เกือบลงนะ มารางวัลก้อนโตไปจ้า เลิศนะเลิศนะ เลิศนะจ๊ะ500 บาท ใช่ไหมซ้อมมองไม่ทันวะอ่ะโอเคไป เฮ้ยเข้าง่ายนะเข้าดีด้วยนะเพื่อนๆ super mega ไป500หมุน10 บาทได้500อ่ะบ้าบอไปปะ เข้าอีกจ้ะคูณ3ไปจ้ะ หมุนซ้ำจ้ะ เอาไปครับ5 บาท โอเค อ่าฮะรางวัลก้อนโตไปจ้ะหมับเข้าไปครับ300 บาท โอ้ยโลดนะ หมุนก็เกลือไปก็มาจ้ะ ไอ้ ฟรี20หมุนจ้าเพื่อนๆ เวอร์วังไปปะวะ โอ้เลิศนะ เอาจ้ะให้เท่าไหร่ฉันก็เอาจ้ะเพราะว่าหมุนฟรีอยู่แล้วไม่เสียตังค์ มาเท่าไหร่ก็มาเถอะจ้านั่นแหละว่าแล้ว100 บาทแล้วจ้า ใจถึงพึ่งได้นะสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆ คลั่งไคล้เงินสดนะ ใครสนใจนะอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะคูณ2ไปจ้ะ ให้เท่าไหร่ฉันก็เอาจ้ะเพราะมันฟรีฉันไม่เสียเงินจ้ะรางวัลก้อนโตจ้า หมับเข้าไปครับก้อนนี้ 2,000 บาทบ้าบอไปปะ เวอร์ชิบหายเลย โอ้โห ระดับสองไม่งอเสียนะจ๊ะของจริงจ้านี่แหละจ้า โอ้โห กำไรเห็นเห็นแล้วจ้ากำไรซ้อมาจริงๆจ้า อันนะค้างมีค้างนะมีค้างนะ คูณ40ไปจ้ารางวัลก้อนโต โอ้ยเลิศนะ400 บาทโอเคเลยเพื่อนๆถ้าใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปลองไปตามได้ นี่ซอก็เล่นแค่เบสิกเอง เข้าดีชิบหายเลย อุ้ยซอขอโทษซอพูดไปเพราะ มับเข้าไปครับก้อนนี้ 3,160 บาท สวยจ้ะ ได้ใจซอไปนะจ๊ะสำหรับเกมนี้โอ้โห เลิศจ้ะไม้10หมุนฟรีจ้าจะไปเช็ค มาจ้ะให้เท่าไหร่ซอก็เอาจ้ะ คูณ2ไปจ้า100 บาทโอ้โหซอชิลแล้ววันนี้ซอชิลแล้ว ซอชิลแล้วเกมนี้ คูณไปเลยจ้า40จ้ามันก้อนโตไปจ้า มาเข้าไปกันไป400 บาทเลิศค่ะเลิศค่ะว่าไม่ได้นะจ๊ะ คูณไปอีกจ้า2จ้า ฟรีให้ดีมากเลยนะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะ เล่นง่าย หมุนเนี่ยแหละเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านะ นั่นแหละแต่ถ้าคูณก็คูณกระหน่ำจ้ะ บอกเลยจ้ะ500 บาทจ้ะ super mega ไปนะจ๊ะ อ๋อซอชิลแล้วจ้าซอได้กำไรมาเยอะเลย 5,000 กว่าบาทแล้ว เลิศนะ เงินรางวัลรวม 1,205 บาทโอเคถือว่าสวยนะถือว่าดีนะสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครนะอยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ได้เลยจ้าใต้คลิปเนาะและอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อ อ่ะคูณ3ไปจ้ะ เอ้ย เกือบนะคูณ30เกือบนะ เกือบนะ อันนี้เริ่มค้างๆแล้วนะเริ่มมาตรงแถวแล้วนะเจอตัวเธอ เริ่มมาตรงร่องตรงรอยนะ ฮัลโหล มาอีกหน่อยนึง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ได้เลยเนาะใต้คลิปไปแล้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.